ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้มาเปลี่ยน หลอดไฟ เกียร์กันนะครับพอดีมัน นี่ครับ นี่ผมไปซื้อของใหม่มาแล้วนะครับโอ้โหเล็กมากเลยต้องห่อนะครับ นี่ ของใหม่มาแล้วของแท้ด้วยนะครับ15 บาทเอง อะไร นี่ มันต้องถอดเอา
จริง นี่ไงมันขาดไงครับ ดำปีเลย
เรียบร้อยครับ นี่ ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องครับเสียบเข้าไปแล้วก็หมุน บิดขวานะครับ นี่เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ถ้าใคร ถอดเอานี้นะครับออกได้ทำง่ายนะครับ